รยาจะเป็นอีกโหมดหนึ่งฮะผมจะเป็นโหมดที่แบบใช้พละกำลังแล้วก็เข้าถึงเร็วแต่ภรรยาจะเป็นโหมด
ครับ
logic ครับโหมดสมอง
อ่าอ่าคือคิดก่อนทำอะนะ
วางแผนวางแผนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นสองคนมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหมมันก็จะมีตีกันบ้างแต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้ผมเป็นอ่ะมันหล่อหลอมทำให้ผมเย็นขึ้นอยู่กับคนอื่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็คิดถึงใจคนอื่นด้วยไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเอง
อ่าฮะ อืม เออแน่นอนแน่นอนแน่นอนแต่งงานมาห้าห้า
อย่างเงี้ยมันก็สำคัญมากนะ ห้าหกปีแล้วครับพี่แมทใช่เร็ว
ห้าปีแล้วนะเออยังไม่มีลูกอะ
ยังเนี่ยปีนี้ผมจะพยายามให้ได้ครับ
ยังไง plan ไว้ใช่ไหม
อาจารย์เนี่ยไวมากเลยอาจารย์
ต้องมีต้องมี
อาจารย์บอกปุ๊บสำเร็จปั๊บเสมอ
จัดไปอยากมีลูกกี่คนครับ
ครับ ตอนนี้คนสองคนหรือแฝดก็โอเคครับก็อืม
ก็โอเคนะเออผมมีลูกแล้วมันจะใจเย็นกว่านี้อีกเยอะเลยกลัวเมียไหมครับคุณบีม
ใช่ ครับ เกรงใจกันนะต้องบอกว่าคำว่ากลัวเนี่ยผมว่ามนุษย์ผู้ชายทุกคนมันไม่มีใครกลัวอะไรหรอกเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้วแต่คำว่าเกรงใจแล้วก็กลัวเขาโกรธอะใช่
เกรงใจอยู่แล้ว ใช่เราก็ไม่อยากทำอะไรเสียหาย
คือเราไม่อยากทำอะไรให้มันแบบเฮ้ย ทำไม่คิดแล้วเป็นปัญหาอีกแล้วเหรอวะเพราะในสิ่งที่เขาเตือนเราตลอดอ่ะก็บางทีก็เป็นข่าวตลอดหรือว่า
อืม ก็เกิดขึ้น
ทำอะไรไม่ค่อยคิดอ่ะผมเป็นคนแบบอยากทำอะไรทำเลยอย่างเงี้ยครับพี่เออก็ดีก็เป็นบทเรียนแล้วก็เรียกว่าถ้าบอกกลัวมีไหมก็คงเออกลัวเขาโกรธเนาะแล้วก็เกรงใจว่าเราเป็นคู่ชีวิตกันมันก็ต้องมีศีลที่เสมอกัน
ครับ อ่า ใช่
ในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ใช่ใช่มันเรื่องปกติถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ